สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องแฮกเตอร์ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม แวงไฟ เล่นเลยหนึ่งสองจ้าง โอเคมาโอเคมา เอา กำลังจะแอคท่าเลย ปึ๊บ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 
ฟ้า
ไปเอาดิเอาแป๊บนึงเน็ตปิงครับเน็ตปิง เอ๊ะมาใกล้เน็ตกัน เอ๊ะเอาว่ะ เฮ้ยผมกากจังอะ อันนี้เราไม่ใช่ครับ ไป ติดปิ้ว ไปครับไปครับ
เอาแล้วตอน เก้าเนี่ย
แป๊บนึงนะ เฮ้ยผมอ่อนจังอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้เล่นนานแล้ว อันนี้ผมไม่ค่อยจะเล่นแล้ว เอ้ย ผมเอาไปกัน สไนเหรอ ได้ ปึ๊บ เป็นไงหลอกหลอก
ที่เล่นปิดพัดลมนี่ค่ะ
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ทุกคนตอนนี้ผม เอาเน็ตปิงก็ต้องปิ้ว ปึ๊บ 0-3แล้วนะ
รีบอัดคลิปให้จบด้วย
เอื้อ ปึ๊บ
คนดูแค่ 1.7 คนเดี๋ยวก็คงเพิ่มไปเป็น
อะไร ใครเหรอ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ 1.7 เหรอ
นี่ยังไม่ได้หนึ่งคนดูก็1,000 1,700เดี๋ยวพวกจะถึง2,000
ใช่
เพราะว่าเป็นคนสุภาพ โถส้วม
ตาย อัดตัวผมอัดตัว ยิง ปิ้ว รอดูเดี๋ยวมันมา ไม่ถ้าผมยิงมัน ทำไม ไอ้นี่มันเลือดลดน้อยจังอะทุกคน คาราฟู มันจะชนะแล้วว่ะ เอาดิ เอ้ยมันไปไหน ดูดิ
ไม่ต้องมีเสียงเลย คนเล่นก็ไม่ต้องพูดด้วย
เอื้อ
เข้าใจไหมฮะฮะ
บายบายแล้วก็จบเพียงเท่านี้
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว บายบาย
เออ
จบแล้ว
เออ
ข้างหน้าเดี๋ยวมานะครับ ยึบ เฮ้ย
ไม่ต้องมี